สวัสดีค่ะ คนรักสุขภาพทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถือว่าหมอขอ รายการที่จะทำให้ทุกคนได้รู้จักกับวิธีในการรักษาโรคต่างๆ รวมถึงการดูแลสุขภาพได้ด้วยตนเองนะคะ อย่าเพิ่งตกใจกันนะคะทุกคนว่าในทุกๆ สาม วินาทีทั่วโลกมีคนกระดูกหักจากโรคกระดูกพรุน สถิติที่น่ากลัวนี้มีคนสำรวจเอาไว้จริงๆค่ะ ถือว่าหมอขอในตอนนี้นะคะสำหรับผู้หญิงที่ย่างเข้าสู่วัยทอง ต้องชมตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะในวันนี้นะคะเราจะมีความรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของโรคกระดูกพรุนในผู้หญิงวัยทอง รวมถึงวิธีในการประเมินความเสี่ยง และวิธีในการป้องกันและรักษาโรคกระดูกพรุนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับคุณหมออรวิน วลิภากรกันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้หญิงนะคะวัยทองนะคะ ซึ่งเราไม่มีประจำเดือนแล้วเนาะจากการหยุดทำงานของรังไข่นะคะ สิ่งที่หายไปด้วยนอกเหนือจากประจำเดือนก็คือฮอร์โมนเพศหญิงหรือว่าเอสโตรเจนนั่นเอง ซึ่งฮอร์โมนนี้มีส่วนช่วยนะคะในการสร้างเสริมมวลกระดูกนะคะทำให้ผู้หญิงเราเนี่ยคงความแข็งแรงของมวลกระดูกไว้ได้ แต่พอเราวัยทองหรือว่าหมดประจำเดือนไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้การสลายกระดูกเนี่ยมันมากกว่าการสร้างกระดูก เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยก็จะมีความเสื่อมของความหนาแน่นมวลกระดูกในผู้หญิงวัยทองนั่นเองค่ะ ก็หลังจากที่ผู้หญิงเราเข้าสู่วัยทองแล้วนะคะ ก็จะมีการลดลงของมวลกระดูกเรื่อยๆนะคะ อย่างน้อยก็ประมาณปีละ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่เมื่อผ่านไปเป็นระยะเวลาหลายๆปี ห้าถึงสิบ ปีเนี่ย ถ้าเกิดต้นทุนน้อยอยู่แล้วเนี่ย ก็จะยิ่งลดลงไปอีก ถ้าเกิดลดลงถึงจุดจุดหนึ่งที่มันอ่อนแอมากๆ เราสะดุดหกล้ม นั่งตกเก้าอี้นะคะ ก็อาจจะมีการเกิดกระดูกสันหลังยุบหรือว่ากระดูกหักจากภาวะกระดูกพรุนได้ค่ะโอ้โรคกระดูกพรุนจริงๆก็ถือว่าเป็นภัยเงียบนะคะ ก็คือเป็นโรคที่ไม่มีอาการ รู้ตัวอีกทีคือกระดูกหักเลยโหซึ่งกระดูกหักก็ทำให้เกิดการเจ็บปวดนะ แล้วก็บางคนถ้าเกิดกระดูกตรงสะโพกหักก็อาจจะทำให้เดินไม่ได้ เพราะงั้นเนี่ยจริงๆเป็นโรคที่ค่อนข้างอันตราย ถามว่ามีอาการอะไรที่จะบ่งบอกไหม ปัจจุบันเนี่ยเราก็ดูจากความเสี่ยงเป็นหลักอ่ะถ้าเกิดอาการจริงๆอาจจะรู้เลยก็คือส่วนสูงเนี่ยเตี้ยลง เอ๊ะจากเดิมสูงสักหนึ่งร้อยหกสิบทำไมอายุเยอะขึ้นแล้วตัวเตี้ยลงเรื่อยๆ อันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในอาการที่บ่งบอกว่าเออกระดูกสันหลังเรามันค่อยๆยุบลงหรือเปล่า แต่เราจะรู้ได้ยังไง อันนี้เราก็ต้องเข้าไปหาคุณหมอนะคะ แล้วก็ตรวจความหนาแน่นมวลกระดูก อันนี้เราก็จะทราบเลยค่ะ เรามีวิธีการป้องกันนะคะ ง่ายๆเลยก็คือถ้าเกิดใครได้ดูคลิปนี้อยู่แล้วคิดว่ามีประโยชน์ก็อยากให้ส่งต่อไปถึงสาวๆหลายๆคนเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่อยากเข้าสู่กระดูกพรุนง่ายๆ เราก็ต้องแข็งแรงตั้งแต่ตอนวัยรุ่นเลย ตั้งแต่วัยทำงาน ยี่สิบ ห้า สามสิบเนี่ยหรือตั้งแต่เด็กๆเราให้ลูกเราออกกำลังกายนะคะกินอาหารที่มีแคลเซียมสูงนะคะการดื่มนมนะคะตั้งแต่เด็กนะคะก็จะเป็นการสะสมมวลกระดูกค่ะให้สูงมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เพื่อรองรับกับการที่จะลดลงหลังจากเข้าสู่วัยทองนะคะพอเข้าสู่วัยทองแล้วเราก็จะมีการชะลอการเสื่อมของกระดูกได้นะคะโดยการกินอาหารที่มีแคลเซียมสูงนะสำหรับคนไทยเราก็จะกินพวกผักใบเขียวนะน้ำพริกกะปิอ่ะที่มีแคลเซียมสูงนะคะปลาเล็กปลาน้อยหรือปลาที่กินได้ทั้งตัวปลาเนื้ออ่อนเนี้ยก็จะมีแคลเซียมสูงร่วมกับได้รับวิตามินดีที่เพียงพอนะคะวิตามินดีเนี่ยเราก็ได้จากการโดนแดดนะคะหรือว่าเห็ดบางชนิดที่เอาไปตากแดดเนี่ยก็จะเพิ่มระดับวิตามินดีในเลือดให้เราได้ร่วมกับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอในคนไข้วัยทองแล้วเราอาจจะไม่ได้ออกกำลังกายหนักมากเราอาจจะเป็นแค่เดินอ่ะวันละครึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีต่อวันเนี่ยสักห้าวันต่อสัปดาห์เนี่ยก็สามารถช่วยเพิ่มความแข็งแรงของมวลกระดูกได้แล้วนะคะ จริงๆก็มีข้อมูลมาแล้วนะว่าการรับฮอร์โมนในสตรีวัยหมดระดูเนี่ยสามารถป้องกันการเกิดภาวะโรคกระดูกพรุนได้นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจว่าเราจะใช้ฮอร์โมนหรือไม่ได้ใช้ฮอร์โมนเนี่ยอาจจะไม่ได้เอาปัจจัยหรือว่าข้อดีในแง่การป้องกันโรคกระดูกพรุนเพียงอย่างเดียวที่มาตัดสินใจอันนี้อยากจะให้อยู่ในดุลยพินิจของคุณหมอนะคะกระดูกพรุนนะคะถือว่าเป็นโรคที่ป้องกันได้นะคะโดยการปฏิบัติตัวให้ถูกวิธีนะคะทานอาหารที่มีแคลเซียมสูงการออกกำลังกายตั้งแต่เด็กๆจนถึงวัยทำงานมาเลยถือว่าเป็นโรคที่พบได้บ่อยแต่ป้องกันได้ค่ะอันนี้ถือว่าหมอขอนะคะ
ถึงแม้ว่าโรคกระดูกพรุนนะคะจะเป็นภัยเงียบต่อสุขภาพ และคนที่มีความเสี่ยงนะคะ ก็จะไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำจนกว่าจะเกิดการแตกหักของกระดูกนะคะ อย่างที่คุณหมออรวินบอกไว้ค่ะว่าเราสามารถรู้ทุกอย่างได้ก่อนนะคะ ด้วยการตรวจมวลกระดูกอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะคะ ถือว่าคุณหมออรวินขอมาค่ะ ก่อนจากกันอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวสาระสุขภาพดีๆ ถือว่าหมอขอมา สวัสดีค่ะ
Mega We Care.